เมื่อกรมที่ดินได้รับแจ้งจากกรมการศาสนาก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายที่ดินในทันที ผลการสอบสวนก็ได้มีมติให้เพิกถอนการโอน จากนั้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อธิบดีกรมที่ดินจึงสั่งให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ธรณีสงฆ์ที่โอนให้แก่บริษัทอัลไพน์ของนายกรัฐมนตรี จริงๆแล้วที่ธรณีสงฆ์ที่นายกถืออยู่ควรจะกลับไปเป็นของวัดตั้งแต่วันที่มีคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินตามคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้ว แต่กลับมีการแทรกแซงดึงดันเอาที่ธรณีสงฆ์ไว้เป็นของครอบครัวนายกไว้ให้นานที่สุด ท่านประธานครับ อดีตหลวงพ่อวัดท่าซุงเคยสอนไว้ว่าใครขโมยของสงฆ์ขโมยของวัดจนทำให้สงฆ์แตกแยกนี่เป็นกรรมหนักที่เรียกว่าอนันตริยกรรมแต่นิดเดียวลงนรกอเวจีเลยครับผมพูดถึงแล้วก็ขนลุกเป็นห่วงท่านนายกครับ หลังจากที่อธิบดีกรมที่ดินสั่งให้เพิกถอนการโอนที่ดินแล้ว บริษัทอาพายของนายกรัฐมนตรีก็ยังยื่นอุทธรณ์ไม่ยอมคืนที่ดินไม่ยอมคืนของให้วัด พออุทธรณ์เสร็จกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลพรรคไทยรักไทยก็รับลูกเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่นายกรัฐมนตรีและครอบครัว ที่ดินในเขตเขากระโดงสองแปลงนี้ ก็ยังไม่มีการฟ้องเพิกถอนขับไล่สักทีนะครับ มีการร้องไปยังกรมที่ดินมีการฟ้องศาลปกครองวนไปวนมาเหมือนเดิม แถมยังเอาที่ดินสองแปลงที่ปปชชี้แล้วออกโฉนดมาพ่วงให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน จงใจให้วนไปวนมาอย่างนี้ รัฐมนตรีของท่านพรรคท่านนายกที่กำกับดูแลการรถไฟก็ปล่อยให้คาราคาซังแบบนี้นายกและครอบครัวก็สมประโยชน์ด้วยเพราะอำนาจต่อรองเรื่องอาพายอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่ แทนที่การรถไฟจะฟ้องที่ดินสองแปลงนี้แยกจากแปลงที่ดินอื่นๆเพราะมีรายงานปปชยืนยันว่าการออกโฉนดโดยมิชอบแต่กลับไม่ทำ นี่เขา move on เป็นวงกลม ท่านนายก Gen Y เข้าใจไหมครับ ทีกับชาวบ้านเก่งนะครับฟ้องขับไล่ชนะทุกคดีนะครับ แต่ ผมไม่เห็นว่าคนในรัฐบาลจะสนใจในคำพิพากษาของศาล ท่านประธานครับในสไลด์ตัดไปเป็นคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง ศาลปกครองกลาง ได้ยืนหลังจากที่ศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาว่าที่ดินเขากระโดงทั้งหมด ห้าพัน กว่าไร่เป็นของรถไฟ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีคำพิพากษาศาลปกครองกลางออกมาตอกย้ำอีกทีครับตามคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยของศาลปกครองในสไลด์บนจอ โดยคำพิพากษาของศาลปกครองกลางยืนยันว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาและคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ตัดสินให้การรถไฟชนะได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจน แต่คนรัฐบาลก็ไม่มีใครเชื่อเชื่อศาลสักคนครับแม้มันจะชัดขนาดนี้ แต่ที่นายกรัฐมนตรียังไม่สั่งกวนอะไรเด็ดขาดกับที่ดินเขากระโดงสองแปลงนี้เพราะกลัวจะไปกระทบกับที่ดินอัลไพน์ เอาสไลด์ลงได้แล้วนะครับมันทำให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีเห็นแก่ประโยชน์ของตนและครอบครัวมากกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของคำพิพากษาของศาลและมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม